สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ยามเนี้ยญาติผู้พี่พูดจาคลุมเครือไม่กี่ประโยค เพลิงโทสะที่ควบคุมอยู่นานของเขาเกือบจะปะทุออกมาจนอยากจะเผาทุกคนให้กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นฮ่องเต้ต้องเข้าใจหลักการน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก เอ่ยเสียงทุ้มว่าไม่ว่าพี่หญิงจะเชื่อหรือไม่เราไม่เคยแย่งชิงภรรยาของเขา ปีนั้นเราบุกเหยียนจริง ขณะหยุดพักและจัดขบวนทัพใหม่ที่หมู่บ้านตระกูลเจ้า ระหว่างทางพบกับเย่เจิ้นและจำได้ว่านางเป็นสตรีที่เคยช่วยชีวิตเรา จึงพูดคุยด้วยไม่กี่ประโยค ไม่รู้ว่าท่านโหผู้เฒ่าเจ้าพบเห็นได้อย่างไร แล้วเกิดความเข้าใจผิดด้วยนิสัยของเขาท่านก็รู้ดี เหมือนเย่เฉียนยงไม่มีผิด คิดไม่ถึงว่าจะติดสินบนทหาร แล้วส่งเย่เจิ้นที่ไม่สวมเสื้อผ้ายัดใส่สัมภาระเดินทางของเรา วันรุ่งขึ้นเราออกเดินทางไกลเป็นพันลี้ ตกเย็นเมื่อตั้งค่ายอีกครั้ง เราก็พบว่าในกระโจมมีสตรีเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่ง พี่หญิงคิดว่าเราสมควรจะส่งนางกลับหรือทอดทิ้งดีเล่า บุญคุณที่ช่วยเหลือจะไม่ตอบแทนก็ไม่ได้ ภรรยาของสหายยิ่งมิอาจแตะต้องได้ ไม่มีผู้ใดรู้ว่าตอนนั้นฮั่วเซิงเจ๋อโมโหมากเพียงใด ทั้งลำบากใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เรื่องเหล่านี้เขาไม่เคยเอ่ยกับผู้ใดมาก่อน ยามนี้จะไม่เอ่ยก็ไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่องค์หญิงใหญ่ได้ยินญาติผู้น้องเอ่ยถึงเรื่องเมื่อปีนั้นออกมาเอง จึงอดขยับเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ถามว่า เป็นเพราะท่านโหผู้เฒ่าเจ้านำเย่เจิ้นใส่ในสัมภาระของเจ้า ไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าชอบความงดงามของนาง แล้วคิดจะแย่งชิงหรอกหรือ ตอนนั้นพวกเราพี่น้องบังคับถามเจ้า ไฉนเจ้าถึงไม่กล่าวอะไรเลยเล่า ฮั่วเซิงเจ๋อส่ายหน้ายิ้มขมขื่น เราพบว่าบนที่นอนมีหญิงร่างกายเปลือยเปล่านางหนึ่ง ซ้ำยังเป็นคนที่ช่วยชีวิตเรา และเป็นภรรยาร่วมผูกผมของพี่น้อง ความรู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่าคงพอจะจินตนาการได้ เราคิดจะให้ทหารส่งนางกลับไป คิดไม่ถึงว่าต่อหน้านางจะรับปาก แต่คล้อยหลังกลับคิดแขวนคอฆ่าตัวตาย โชคดีที่ไปพบทันเวลาจึงช่วยเอาไว้ได้ นางคุกเข่าลงแทบเท้าเรา เอาแต่บอกว่าได้สูญเสียความบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีหน้ากลับไปหาเจ้าหลู่ลี่ และยิ่งไม่มีหน้าไปพบบุตรชายบุตรสาว นางขอร้องให้เรามอบความตายให้นาง เรารู้ว่าเจ้าหลู่ลี่กับนางมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นอย่างไร และรู้ว่านางเคยช่วยชีวิตเราเอาไว้ จะให้เราตอบแทนคุณด้วยความแค้นได้อย่างไร ด้วยความจนปัญญาจึงต้องให้นางมาอยู่ข้างกาย เดิมทีคิดว่าหลังจากยึดเหยียนจริงได้แล้ว จะอธิบายให้เจ้าหลู่ลี่ฟัง ตราบใดที่เจ้าหลู่ลี่ไม่รังเกียจก็ให้พานางกลับไปและทุกอย่างจะดีขึ้น กลับคาดไม่ถึงว่านางจะพยายามฆ่าตัวตายอีกครั้ง และไม่ให้เราบอกว่าเป็นท่านโหผู้เฒ่าที่เป็นคนส่งนางมา จะได้ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของพ่อลูกตระกูลเจ้าร้าวฉาน ทั้งยังบอกว่านางไม่สะอาดแล้ว ไม่มีหน้ากับตระกูลเจ้า มิสู้ตายดีกว่า เราเห็นว่านางปกป้องความบริสุทธิ์ของตนเอง และกล้ำกลืนความอัปยศมากมายถึงเพียงนี้ จึงจำใจต้องหาที่พำนักให้นาง ดวงตาขององค์หญิงใหญ่ฉายแววงงงัน นิ่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ก่อนถามว่า เจ้าไม่เคยแตะต้องนางแม้แต่เส้นผมเดียวจริงหรือ ไม่เคยแตะต้องแม้แต่น้อย เราเพียงรับผิดชอบดูแลนาง ปกป้องนางไม่ให้ทุกข์ใจชั่วชีวิต เพียงเห็นร่างกายของนางแวบเดียว นางถึงกับไม่ยอมจากไปแล้วหรือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสตรีจงหยวนคิดอันใดอยู่ ในตาของฮั่วเซิงเจ๋อแดงก่ำ นางพยายามฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแล้ว ถึงอย่างไรเราก็เป็นบุรุษจำต้องรับผิดชอบ แบกรับคำประณามและคำวิพากษ์วิจารณ์ ทว่าเจ้าหลู่ลี่ก็ยังรู้ว่าเป็นการกระทำของท่านโหผู้เฒ่า นับแต่นั้นก็แค้นพ่อของตน และไม่มองหน้าเราอีก เขาเผลอออกแรงโดยไม่รู้ตัว ทำให้โต๊ะหนังสือที่ทำมาจากไม้จื่อฐานที่แข็งแรงทนทาน เกิดรอยฝ่ามือรอยหนึ่ง กัดฟันกล่าวว่า แต่พี่หญิงรู้หรือไม่ บุญคุณช่วยชีวิตเมื่อปีนั้น อาจเป็นหลุมพรางของตระกูลเย่ แม้ดูภายนอกเย่เจิ้นคล้ายจะไร้ความผิด แต่ยามที่เราตั้งใจจะรับฮูหยินเข้าวัง แต่งตั้งให้เป็นเจ้าอี เจ้าหลูลี่ที่ถูกนางยุยง กลับมาขอสมรสพระราชทานจากเรา แล้วแย่งฮูหยินไป คนจงหยวนช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ น่าโมโห น่าชังนัก องค์หญิงใหญ่มีนิสัยโผงผาง แม้หลายปีมานี้จะคบหากับคนจงหยวนมามากมาย และมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมากขึ้น ทว่าก็ยังตอบสนองช้าอยู่ นางยกมือส่งสัญญาณ ช้าก่อน ให้ข้าขบคิดถึงต้นสายปลายเหตุก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นางพึมพำว่าก่อนอื่น เย่เจิ้นช่วยเจ้าเป็นเรื่องโกหก เจ้ากลับเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง แล้วคิดว่านางเป็นผู้มีพระคุณ ดังนั้นเดิมทีปีนั้นจะจัดการเย่เฉียนยง ยึดทรัพย์สินของเขา และรับช่วงกิจการการค้าทั้งหมดของเขา แต่เจ้ากลับปล่อยเขาไปหรือ ใช่แล้ว เย่เจิ้นดูดพิษงูให้เรา ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกัน จากนั้นใส่ยาให้ ฉวยจังหวะยามที่เราสลบไม่ได้สติจากไปทันที ภายหลังเราส่งคนไปสืบถึงได้รู้ว่าเป็นคนตระกูลเย่ และเนื่องจากช่วยเราถอนพิษที่ทำให้บาดเจ็บไปถึงกระดูก จึงทำให้นางป่วยหนักอยู่เนิ่นนาน แม้ภายหลังจะดีขึ้นแต่ก็มิอาจหายเป็นปกติ ทำให้ร่างกายอ่อนแอ แม้เราจะละอายใจแต่ก็เต็มไปด้วยความสงสัย จึงสืบหาและรอให้นางมาทวงบุญคุณ คิดไม่ถึงว่านางจะใช้ชีวิตตามปกติของตนเอง ราวกับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเราเลย และไม่ได้นำพามาใส่ใจแม้แต่น้อย ส่วนคนที่มีส่วนร่วมในการลอบสังหารล้วนตายสิ้น ทำให้มิอาจพิสูจน์ได้ เราจึงคลายความสงสัยแล้วปล่อยเย่เฉียนยงไปฮั่วเซิงเจ๋อหวนคิดถึงเรื่องในอดีตครั้งแล้วครั้งเล่า ยิ่งรู้สึกว่าคนจงหยวนเจ้าเล่ห์ปรินปล้อน อะไรคือจริงเท็จถอยเพื่อรุก ปั่นหัวจนเขาหัวหมุน ภายหลังเขารู้ทันและค่อยๆเรียนตัวอักษรฮั่น อ่านตำราพิชัยสงครามที่ว่าด้วยการหลอกลวง ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการควบคุมจิตใจคน ถึงทำให้ไม่เสียเปรียบอีก ทว่าคนจงหยวนน่าชิงชังและน่ารักเช่นกัน อย่างเช่นฮูหยินท่านราชครูและท่านเจ้ากรมพิธีการ พวกเขาช่างจงรักภักดี จิตใจดีงาม จริงใจและชอบธรรม คบหากับพวกเขาแล้วรู้สึกสบายใจเป็นที่สุด ทุกครั้งที่ท่านราชครูอบรมสั่งสอน ในใจเขาจะรู้สึกสบายอกสบายใจเป็นพิเศษ องค์หญิงใหญ่เดาะลิ้นกล่าวต่อว่า หากข้าจำไม่ผิดนางช่วยเจ้า แล้วเย่เฉียนยงก็เอาทรัพย์สินทั้งหมดมามอบให้เพื่อสวามิภักดิ์ต่อเจ้าใช่หรือไม่ ตอนนั้นเราทำลายหกเส้นทางของอ๋อง เจ้าแคว้นทั้งสอง กำจัดทัพกลางของราชวงศ์ก่อน เย่เฉียนยงจะไม่สวามิภักดิ์ต่อเราได้อย่างไร และเป็นเพราะตระกูลเย่มอบม้าศึก เสบียงอาหารและหญ้าที่ใช้เลี้ยงม้า เราจึงมอบตำแหน่งขุนนางอารักษ์ให้เขา โดยไม่ได้คิดว่าขุนนางอารักษ์ควรเป็นปราชญ์ที่เชี่ยวชาญ การประพันธ์ถึงจะสามารถรับหน้าที่นี้ได้ ใบหูของฮั่วเซิงเจ๋อแดงเรื่อ ในใจคิดว่าแม้แต่กวนฉีกวงคงรับไม่ได้ ที่เขาเที่ยวกระทำผิดตามอำเภอใจ และในใจของฮูหยินเกรงว่าคงหัวเราะเยาะเขาว่าเป็นฮ่องเต้ที่โง่งม เฮ้อ ขายหน้าหมดแล้ว องค์หญิงใหญ่ส่งเสียงอุทานอย่างแปลกใจ กล่าวสรุปว่าข้าเข้าใจแล้ว เย่เจิ้นช่วยชีวิตเจ้าก่อน พบกันอีกครั้งก็ติดต่อกับเจ้ามากขึ้น ทำให้ท่านโหผู้เฒ่าเข้าใจพวกเจ้าผิด แล้วส่งนางมาให้เพื่อช่วยให้พวกเจ้าสมหวังที่ลักลอบเป็นชู้กัน นางพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง บีบบังคับให้เจ้าต้องปกป้องนางและให้ความสำคัญกับนาง สีหน้าขององค์หญิงใหญ่บิดเบี้ยวเล็กน้อย น้ำเสียงค่อนข้างแปลกประหลาด ผลสุดท้ายเจ้าถึงพบว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องโกหก เป็นหลุมพรางหนึ่ง เย่เจินวางแผนเข้าหาผู้มีอำนาจและอิทธิพล ทอดทิ้งสามีแล้วแต่งงานใหม่ ทว่ากลับไม่ยินยอมแบกรับชื่อเสียงว่าเป็นหญิงหลายใจ จึงยืมมือท่านโหผู้เฒ่าทำเรื่องไร้คุณธรรม การฆ่าตัวตายครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อโอ้อวดความบริสุทธิ์ของตนเอง และเกลี้ยกล่อมให้บุรุษตัวโตที่มีความรับผิดชอบอย่างเจ้า แบกรับน้ำสกปรกไว้ทั้งหมด ส่วนนางก็ถูกชะล้างจนสะอาด บริสุทธิ์ไร้ลาคี หลายปีที่ผ่านมาเจ้าเลี้ยงดูนางให้อยู่ดีกินดี มอบตำแหน่งและอำนาจให้นาง ปกป้องนางทั้งที่แจ้งและที่ลับ ผลปรากฏว่านางร่วมมือกับเจ้าหลูลี่ ทำให้หญิงในดวงใจของเจ้าหลุดลอยไป เจ้าไม่ได้แตะต้องภรรยาของผู้อื่นแม้แต่ผมเส้นเดียว แต่คนเขากลับแย่งชิงภรรยาของเจ้าไป มีหนำซ้ำเจ้ายังเป็นคนประกาศราชโองการเองอีกต่างหาก หัวเสิงเจ๋อฝืนใจพยักหน้า ถูกต้อง ปีนั้นชนเผ่าเหมียวที่ใช้ขลุ่ยไม้ไผ่ ควบคุมงูพิษให้มาไล่ตามสังหารเรา จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเย่เป็นแน่ พี่หญิงเคยยกทัพไปกุ้ยโจว องค์หญิงใหญ่ไม่รอให้เขาพูดจบก็หัวเราะ ตบโต๊ะหนังสือ และทอดถอนใจ โอ้ ละครเรื่องนี้ช่างมีสีสันจริงๆ เรื่องตลกเนี้ยเพียงพอให้ข้าหัวเราะไปเป็นปี ฮ่าฮ่าฮ่า น้องชายที่โง่เขลา ฉะไหนถึงได้โง่งมถึงขั้นนี้ ขณะปรบมือก็สาวเท้าข้ามธรณีประตู แล้วเดินจากไปไกล น่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับชนเผ่าเหมียวดี มีสู้ช่วยเหล่าสืบว่าใครเป็นผู้เชี่ยวชาญควบคุมอสรพิษ แล้วล่อฆาตกรตัวจริงออกมา หัวเซิงเจอพ้นประโยชน์ครึ่งหลัง ใส่แผ่นหลังขององค์หญิงใหญ่ สีหน้าประเดี๋ยวเขียวประเดี๋ยวขาว มีสีสันอย่างยิ่ง มารดามันเถิด นี่เรื่องใดกัน รอให้เราพูดจบก่อนไม่ได้หรือ ท่านเข้าวังมาเพียงเพราะอยากเห็นเรื่องตลกของเราใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราโง่งม แต่คนจงหยวนปลิ้นปล้อนเกินไปแล้วต่างหาก เขาปัดดีกา แท่นฝนหมึกตำรา และสิ่งของอื่นๆตกพื้น เพลิงโทสะผวยพุ่ง เมื่อไม่มีที่ให้ระบาย ดวงตาพลันแดงก่ำ ขณะที่เขาพยายามต่อสู้ดิ้นรนอย่างสูญเปล่า ราวกับสัตว์ป่าที่ถูกจองจำ ฮูหยินกับเจ้าหลู่ลี่ก็หวนกลับมาคืนดีกัน ทำให้เวลาของเขายิ่งเหลือน้อยลง จะไม่ให้เขาร้อนใจกระสับกระส่ายได้อย่างไร คงมีเพียงแต่ฟ้าเท่านั้นที่รู้ว่าโจเทียนเกือบจะยั่วยุให้เขาสั่งองครักษ์ลับลอบจัดการเจ้าหลู่ลี่ลับๆทว่าเขาอดทนไว้ได้ทำให้ไม่รู้สึกละอายใจต่อหูหยินและไม่รู้สึกผิดต่อมโนธรรม เมื่อเจ้าพบใครบางคนที่ดีงามอย่างยิ่งก็จะพยายามไล่ตามจนถึงที่สุด และพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองให้คู่ควรกับนางมากยิ่งขึ้น ในการก่อนเขาต้องการเป็นฮ่องเต้เพื่อความอยู่รอดและตอบสนองความทะเยอทะยานในการพิชิตใต้ล่า แต่ยามนี้กลับทำเพื่อให้ราษฎรอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นและเพื่อให้ฮูหยินชื่นชมว่าเขาเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถตลอดพันปีด้วยความจริงใจฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถจะไม่มีทางละเลยกฎหมายบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนตน หากต้องการแยกคนทั้งสองออกจากกันต้องยุแยงให้พวกเขาแตกกันถึงจะดีหลายปีที่ผ่านมาเนี้ยฮั่วเซิงเจอได้เรียนรู้กลอุบายของคนจงหยวนมาไม่น้อยไม่นานจากนั้นคิ้วก็คลายออก คุ้นคิดแผนการในใจ หลังจากกวนซูอี้ไปเยี่ยมเจ้าหลู่ลี่และมั่นใจว่าเขาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว จึงพาผู้เฒ่าและเด็กกลับบ้าน เมื่อรถมาเข้ามาในตรอกและหยุดที่ประตูตะวันตกตามเหตุผลแล้วเจ้าฉุนซีและเจ้าหวังซูสองพี่น้องสมควรจะกลับจวนตะวันออกทว่ากลับหน้าหนาเดินตามมารดาเลี้ยงเข้าเรือนหลักไปด้วยดีร้ายอย่างไรกวนซูอี้ก็เป็นมารดาในนามของทั้งสองคนยามนี้เจ้าหลู่ลี่ไม่อยู่หากนางออกปากขับไล่ก็จะตกเป็นขี้ปากคนทำให้ชื่อเสียงความมีเมตตาและคุณธรรมของตระกูลกวนด่างพ้อยด้วยจนปัญญาก็ได้แต่แสร้งทำเป็นไม่เห็นในใจถอนหายใจคิดว่าการเป็นผู้มีคุณธรรมดีงามนั้นยากจริงๆมิน่าท่านเจิงจื่อถึงเปรียบการปกครองด้วยธรรมว่าราวกับตกอยู่ในห้วงเหวลึกและดั่งเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางๆตายแล้วถึงจะสามารถหลุดพ้นได้ ฮูหยินผู้เฒ่ามองออกว่าลูกสะใภ้และหลานชายหลานสาวยังไม่สมานฉันท์กันจึงอดดึงคนเข้ามาไกล่เกลี่ยและโน้มน้าวไม่ได้ว่าอย่าคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กทั้งสองคนเลยเจ้าฉุนสี่หัวไวรีบดึงน้องชายมาโขกศีรษะให้มารดาเลี้ยงพร้อมกับบอกว่านับแต่นี้จะเชื่อฟังอย่างดีตอนนั้นเองหร่วนซื่อก็พาหมูมูมาสอบถามเรื่องของพี่เขยเมื่อเห็นภาพเนี้ยก็ช่วยพูดหลายประโยคคนในบ้านร่วมมือกันและพูดถึงขั้นนี้หากกวนซูอี้ยังไม่ยอมยกโทษให้ก็คงใจร้ายเกินไปนางท่องคำว่าไม่มีอะไรที่จะต้องระอายแก่ใจกลับไปกลับมาก่อนกล่าวเสียงเรียบว่าช่างเถิด ในเมื่อพวกเจ้าสำนึกผิดแล้ววันหน้าก็ปฏิบัติต่อข้าเหมือนเมื่อก่อน สิ่งที่สมควรสอนข้าก็สอน หน้าที่ที่สมควรรับผิดชอบข้าจะทำให้ดีที่สุด หวังว่าพวกเจ้าจะพูดได้ทำได้ อย่าอักกตัญญู คุณคิดอยู่ครู่หนึ่งนางกล่าวต่อว่า โจเทียนนำทหารมาตรวจค้นจวนเจิ้นเป่ยโห แม้จะลื้อค้นจนทั่วจวน บีบบังคับคนทั้งจวน พวกเจ้าก็ไม่มีที่ให้ร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม เพราะเขามีเหตุผลชอบธรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบและเป็นรับสั่งของฮ่องเต้ ถึงข้าจะเป็นคนแขวนป้ายจวนแม่ทัพเจิ้งเป่ย แต่จวนนี้ไม่ใช่ของบิดาพวกเจ้าเพียงคนเดียว ยังเป็นของท่านอารองของพวกเจ้าด้วย ขืนท่านพ่อของพวกเจ้ายังกระทำการตามอำเภอใจอีก จะนับเป็นการล่วงเกินเบื้องสูง และกระทำโดยพลการ เกิดท่านอารองของพวกเจ้าร้องเรียนขึ้นมาก็เพียงพอจะทำให้เขาถูกลงโทษแล้ว ฉะนั้นแผ่นป้ายนี้ไม่เพียงเป็นแผ่นป้าย แต่ยังเป็นกฎระเบียบข้อหนึ่ง ในโลกนี้ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ แม้แต่ฮ่องเต้ก็ไม่มีข้อยกเว้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ มีตระกูลเย่เป็นตัวอย่าง คงไม่จำเป็นที่จะต้องให้ข้าพูดซ้ำ เจ้าฉุนซีและเจ้าหวังซูพยักหน้าหงึกหงึก แม้จะไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็เชื่อฟังอย่างว่าง่าย กวนซูอี้ไม่คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงของเด็กทั้งคู่ หลุบตากล่าวเสียงเย็นชาว่า พูดถึงเพียงนี้ข้าแค่อยากให้พวกเจ้าเข้าใจ เมื่ออยู่ในสถานที่ของข้าจะต้องปฏิบัติตามกฎของข้า คารวะเช้าเย็นทำวัดเช้าเย็น ปฏิบัติผู้อาวุโสกราบไหว้บรรพบุรุษ ไปมาหาสู่คบค้าสมาคม จัดการดูแลงานในบ้าน ต้องเรียนรู้ทุกอย่างมิอาจขาดได้แม้แต่อย่างเดียว ท่านแม่พวกเราทราบแล้ว คนทั้งสองส่งเสียงขานรับพร้อมกัน หมู่มู่พยักหน้าอย่างขึงขัง ทว่าออกแรงมากเกินไปหน่อย เกือบจะตกจากเก้าอี้ โชคดีที่หรวนซื่ออยู่ใกล้จึงคว้าเขาไว้ได้ทัน กวนซูอี้ตกใจสะดุ้งโหยงก่อนคลี่ยิ้ม เนื่องจากอารมณ์ขึ้นลงจึงอดกล่าวสั่งสอนอีกหลายประโยคไม่ได้ ในโลกนี้มีคนสามประเภท หนึ่ง ผู้ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ สอง ผู้ที่ใช้กฎระเบียบอย่างถูกต้องเหมาะสม สาม ผู้ที่กำหนดกฎระเบียบ พวกคนอย่างแรกมักปล่อยให้คนบงการตามใจชอบ อย่างที่สองพอจะปกป้องตนเองได้ อย่างหลังกลับสามารถปีนขึ้นไปจุดสูงสุด ควบคุมชะตากรรมของตนเองและคนอื่นๆ ยามนี้พวกเจ้าเป็นอย่างแรก หลังจากนี้ต้องเรียนรู้และดูให้มาก เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา จะได้เลื่อนขั้นไปเป็นอย่างที่สอง แต่หากอยากเป็นอย่างหลังยังต้องขยันเป็นเท่าทวี ฉุนซี เจ้าเป็นอย่างที่สองก็นับว่าดีมากแล้ว อย่าได้ระโมบไม่รู้จักพอ เพราะจะทำให้ผู้อื่นและตนเองเสียเวลา หวังสู่ คนในโลกปฏิบัติต่อบุรุษด้วยความใจกว้าง ฮ่องเต้ทรงเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงเปิดโอกาสให้ครอบครัวที่ยากจน เจ้าโชคดีที่เกิดในโลกนี้ แม้ท่านพ่อของเจ้าจะเดินทางผิด โดนถอดถอนบรรดาศักดิ์ แต่ตราบใดที่เจ้าตั้งใจเล่าเรียน ปีหน้าเข้าร่วมสอบเคอจี หากสอบได้เป็นจวงหยวนก็จะได้เป็นขุนนางในราชสำนัก กลายเป็นผู้กำหนดกฎระเบียบ ดังนั้นพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องดูถูกตนเองมากจนเกินไป และยิ่งไม่จำเป็นต้องหัวหดกลัวไปหมดทุกสิ่ง เพียงเคารพกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด วางแผนให้ตนเอง ต่อไปจะต้องมีอนาคตเป็นแน่ สองพี่น้องตระหนักได้ทันทีและตกปากรับคำ โดยเฉพาะเจ้าหวังสู่ ดวงตายิ่งทอประกาย คล้ายจะมีความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น และพละกำลังไม่มีที่สิ้นสุด กำหมัดกล่าวสาบานว่า ท่านแม่ คำพูดของท่านในวันนี้ ข้าจะไม่ลืมแม้แต่คำเดียว ท่านคอยดูให้ดีเถิด ข้าจะตั้งใจเรียน เอาบรรดาศักดิ์ของท่านพ่อกลับคืนมาให้ได้ และอาศัยความพยายามของตนเอง ขอยศศักดิ์ให้กับท่านย่า ดีดีดี หลานรักของข้ามีปณิธานเด็ดเดี่ยว ย่าจะคอยดูเจ้า ฮูหยินผู้เฒ่าดีใจจนน้ำตาไหลพราก จับมือของทุกคนในครอบครัวเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย กวนซูอี้คิดจะดึงออกแต่ดึงไม่ออก จึงได้แต่จำยอมเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ในตอนนี้นะคะ เรื่องราวนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าตระกูลเจ้าเองเนี่ยเห็นความดีความชอบนะคะ ของนางเอกกวนซูอี้เราสุดๆ แล้วก็คิดว่าเป็นวาสนาของพวกเขาที่ได้สะใภ้แบบนี้นะคะ ก็จะไม่ยอมปล่อยให้ออกไปจากตระกูลเจ้าค่ะ ส่วนพระเอกนะคะ คืออ่าฮ่องเต้จอมโบของพวกเราตอนนี้ก็กะว่าเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าในเมื่อชาวจงหยวนเจ้าเล่ห์ใช่ไหม เดี๋ยวเขาใช้บ้างนะคะ ต้องใช้แผนแผนแบบยุแยงนะคะ ยุแยง <laughs> เดี๋ยวเรารอดูกันว่าฮ่องเต้จะทำได้สำเร็จไหมอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เจ้าหลูลี่นั้นจะแบบต้องอยู่ในคุกยาวๆ หรือว่าจะโดนปล่อยตัวในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน episode หน้าค่ะ แล้วก็ยายเย่เจิ้นยังมีชีวิตอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะอยู่ในแผนของพระเอกอะไรยังไงบ้าง ตัวสำคัญเลยนะตัวนั้นใช่ไหมคะ จริงๆแล้วปล่อยออกมาเนาะ ปล่อยออกมาจากวังหลวง ยายคนนี้ก็คงไม่มีที่ไปก็ต้องกลับมาที่ตระกูลเจ้านะคะ จริงๆแผนนี้แหละน่าจะดีสุด <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ